ลานสเก็ตก็เริ่มแล้วนะคะทุกคนฝั่งโน้นอ่ะฝั่งตรงข้าม ถนน บรรยากาศยามเย็นค่ะทุกคน ตลาดในเมืองที่แม่เพ็ญอยู่นะคะแม่เพ็ญออกมาซื้อดอกไม้ ก็เลยถ่าย มาฝากเพื่อนๆด้วย นี่ก็เป็นวันธรรมดาเนาะ แต่ว่ามันมีไฟมีแสงมีสีแล้วค่ะ แต่ก็จะมีไฟเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ ตอนนี้มันยังไม่ถึงฤดูคริสต์มาสนะคะ มันใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้วค่ะ แล้วก็ลานสเก็ตก็เริ่มแล้วนะคะทุกคนฝั่งโน้นอ่ะฝั่งตรงข้าม ถนน ลานสเก็ตก็เริ่มมาแล้วค่ะเอาน้ำมา ฉีดนะคะก็เอาน้ำมาฉีดแล้วก็ ทำความเย็น ให้มันเป็นเหมือน เหมือนตู้แข็ง <laughs> เล่นสเก็ตที่ร้านแข็ง อันนี้ตลาดยามเย็นที่แม่เพ็ญอยู่นะคะ อยู่ในเมืองนี่สบายมากเลยคือมีทุกอย่างไม่อยากจะย้ายออกจากเมืองเลยถึงจะเป็นเมืองเล็กๆแต่ก็สะดวกสบาย ทุกอย่างในการ เป็นอยู่ซื้อ หาอยู่หากิน นะเสื้อผ้าอาหารมีทุกอย่าง เมื่อก่อนนี้มีชีวิตชีวามากเลยนะแต่รู้สึกว่ามันมันเงียบแต่มันก็เงียบนานนั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงได้เงียบแล้วคนก็ไปไหนกันหมดตั้งแต่อินเทอร์เน็ตมานะ เออ เมื่อก่อนนี้ <laughs> เมื่อก่อนนี้เออแต่ก็ เหมือนไม่เป็นทายไว้ ตั้งแต่ปิดสะพานใหม่ มันก็จะเงียบเงียบอย่างเงี้ยเลยค่ะ ปิดสะพานใหม่คือคือหมายถึงไม่ให้รถ เอ่อเดินหรือว่าขับรถผ่าน ข้ามสะพานมา เขาไม่ต้องการให้เมืองนี้เป็นเมืองที่มี เขาเรียกว่าอ่า exhaust นะ exhaust ควันรถนะคะ เขาไม่อยากให้มันมีควันรถ พอไม่อยากให้มีควันรถรถไม่มีก็เลยไม่มีคนด้วย คนเลยหายไปด้วย เออไม่เป็นมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมการแบ่งปันนะคะ คุณลุงก็ยังไม่มาบ้านก็เลยออก มาเดิน ซื้อ ซื้อดอกไม้แล้วก็เดินถ่าย มาเรื่อยๆเป็นการส่งนะคะทักทายเพื่อนๆทุกคน เดินกลับบ้าน หนาวนะคะทุกคนหนาวมากเลยช่วงนี้ หน้าหนาว อากาศหนาวหน้าร้อนอากาศไม่ค่อยร้อนนะคะที่นอร์เวย์ <laughs> ตลาดที่แม่เพ็ญอยู่กลางกลางคืนนะคะตอนเย็นตอนเสาร์ เสาร์อาทิตย์ ไม่ใช่สิ เสาร์ ศุกร์เสาร์ค่ะ คนจะคึกคักมาก สมัยแม่เพ็ญเป็นสาวนะคะ เออสนุกมากเลยไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้เงียบเหงาเนาะคนเขาไปไหนก็ไม่รู้แม่เพ็ญเดินตรงนี้เดินผ่านบ่อยๆนะคะ ทุกคนเดินผ่านบ่อยๆ เห็นตึกสีฟ้าเนี่ย เป็นตึกเป็นดิสโกเทคในข้างบนนะสามชั้นเลยนะ ใหญ่ที่สุดในเมืองในกาลครั้งหนึ่งผ่านมาแล้วนะคะ เนี่ย หน้าบ้านแล้วก็หน้าบ้านตรงนี้แม่เพ็ญก็จะเข้าตรงนี้ไปเลย